ตื่นเฉยเอ้า เพิ่งเดินมาถึงตื่นเฉย เพิ่งลุกตะกี้เลยแม่ เออสลึมสลือง่วง
ง่วงว่ะ ง่วงว่ะ ง่วง ง่วงมากเลย ไม่ไหว ไม่ไหว ง่วงเฮ้ยให้มา
แอดเองแอดเดินมาจูนเอาช็อกกันหมดเอาเป็นหุ่นช้างหมดแล้วเอา จูนแอดเองน้อง อ๋อหอย
ง่วงอ่ะ ง่วงมาก ง่วงไม่ไหวเลยง่วงที่สุดเลยอ่ะง่วง
ง่วงเดี๋ยวแล้วตื่นแล้วก็กิน ตื่นแล้วก็กิน
เอออะเอออะคันคันแป๊บนึงแป๊บนึงก็คันคันคันมากเลยอ่ะ ก็คันสุดๆแอส morning นะ
ตื่นยัง
ยังไม่อยากตื่นดีเลยอ่ะแอดเดินมาพี่ตกใจอ่ะ
หรอตกใจหรอ
ใช่เดินมาทำไม
เดินมาดูจุนไงลูกแม่แม่คิดถึงน้อง
คิดถึงเหรอหนูก็คิดถึงน้ำลายบูดมากเลยอ่ะแบบไม่ได้คุยกับใครอ่ะ
นี่ พลังหมด จะบอกแอปเพิ่งตื่นพี่เก๋ พี่เก๋สวัสดีค่ะคอกมันจะรกนิดนึงนะเพราะว่า ตอนเช้านะเพราะควางเขายังไม่อันนี้กันไม่เคลียร์คอกกันเขาต้องกินข้าวก่อนกินข้าวดื่มน้ำปัสสาวะก่อน เช้านี้ เห็นไหมแม่คิดถึงหนูเลยว่าตื่นมาไลฟ์ให้เดี๋ยว8 โมงหนูไปทำงานกันก็เลยว่ามาไลฟ์ให้ก่อน
แล้วแอมอะไรเฉยๆหรอ
ใช่ มาดูน้องจุนเฉยๆแม่คิดถึง จริงๆจุนไม่ตื่นพี่หนูเดินมาแล้วเหมือนน้องได้ยินเสียงเท้าเราลุกพึ่งเลย
ไม่ใช่เป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว น้องไม่คนตื่นเช้าอยู่แล้ว
<laughs> เธอตื่นเช้าหรือยังไงนอนแล้วพี่เก๋นอนแล้วนอนตอนนอนอยู่ตอนตี 2เมื่อคืนรีบเคลียร์งาน <laughs> พี่แพทสวัสดีค่ะจริงๆจุนตื่นสายนะแต่เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนูเขาเลยลุกมาเลยเนี่ย ทีนี้เป็นเรื่องเลยลุกแล้วอะ แอดตื่นเช้าจังไหวเหรอเอ้ยไหวสิ จุนก็ตื่นเช้านะแม่
ไม่ได้อยากตื่นเลยอะไม่เคยอยากตื่นเลยแอดเดินมาทำไมก็มาอยู่เราก็เป็นดาราดังไงเราก็ต้องตื่นชึบเราก็ต้องตื่นมาเข้ากล้องไงถ้าแบบไม่เข้าอย่างเงี้ยแอดก็จะบอกว่าไม่ช่วยทำงานเลยอ่ะพี่ก็ต้องตื่น
ใช่ไหมลูก ใช่ไหมพี่ก็ต้องตื่นเลยใช่ไหม
ใช่ดิ เหนื่อยมากนะนอน ก็แบบนอนน้อยอ่ะ
แต่จูนนอนไวมาก น้องจูน
อะไร
น้องจูน
อะไร
จูนคิดถึงจังมาเหยียบหลังให้หน่อยสิอุ้ยหลังหักนะพี่วันใหม่เอาดีๆ <laughs> หลังหักไม่พอหลังจะเปื้อนด้วยนะลูกช้างตัวนี้ตัวเก่าๆอะ
มันจะโฉกกระโปรงนะแบบว่าเพิ่งตื่น หนูเพิ่งตื่นแล้วก็แบบแม่ก็กินข้าวโพดไป
คือกินข้าวโพดถึงเขาเมื่อกี้กินข้าวโพดหมดเลยแทบจะไม่เหลือแต่แม่วนาเนี่ยเขาแบบสายไม่ค่อยกิน อะไรอะ สายไม่กินก้านอะ ถูกแล้วไม่กินก้าน
อายุเช้าอ่ะแต่ว่ายังไม่อยากตื่นแต่ว่าไปนอนกลางวันเอาก็ได้
ตัวไม่ค่อยยับเท่าไหร่นะตอนเช้าเนี่ย
ก็มันตึงหมดแล้วไง
อ๋อมันตึงหมดเลยแหละ
ใช่มันตึงหมดเลยอ่ะ ไม่ค่อยโชว์ฉายเลยเช้านี้จนเช้าคงไม่ค่อยโชว์ฉาย
น้องจูน
อะไรเหตุแบบเนี้ย
วันนี้ไม่ได้จับจุนเลยแม่ ใช่ค่ะต้องมาเช้าเพราะว่าเดี๋ยวตอนสายจะหนูไปทำงานไงหนูรับงานอีเวนต์หนูก็เลยว่าเดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์
ใช่เลยคิดถึงมากเลยแม่ค่ะหนูคิดถึงมากเลยแต่ต้องไปทำงานหาเงินเลี้ยงหนู
อ๋อหนูจะไปช่วย
ไหมเขาให้ลูกช้างขึ้นหรือเปล่าจ๊ะถึงกบมอร์นิ่งนะจ๊ะ กบมอร์นิ่งนะหายโชว์ใส่ที่โชว์เลยพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วบอกอะ <laughs> พร้อมไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่วันนี้เดี๋ยวนี้ใส่โชว์เช่นโตแล้วนะเพราะว่าเป็นคนรวยเพราะว่าโชว์สีเขียวขาด โชว์หยกพี่ขาดไปเลยเดี๋ยวนี้พี่ต้องใส่ โชว์เส้นใหญ่โชว์ไข่หมู
ไข่มุกเหรอวะน้องจุน แล้วทำไมต้องหันตูดล่ะทักทายแค่นี้เองเหรอ
เดี๋ยวลอดท้องป้าเอาเรื่องเอาชัยก่อนเฮ้ยป้าจะโยกทำไมเนี่ยเฮ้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 ย
ไม่ได้เข้าเต้าป้านะนั้นน่ะ เดินจะลอดท้องช้าง
ขอลอดท้องช้างหน่อยนะจ๊ะ โอ้ยช้างอยู่ไม่นิ่งเลยช้างตัวนี้อยู่ไม่นิ่งเลยอะ ช้างตัวนี้อยู่ไม่ถูกเลย
อันนี้หมายถึงตัวเองหรือว่าหมายถึงป้ากิ๊กจุนจุน
หมายถึงป้า
พี่ก็บอกเนี่ยแม่มาดูเลยนะมาแต่เช้าเลยมาเช้าเกินเด็กเอื้อนแม่ตื่นไม่ทันพี่อย่างนี้พี่ตูนน่าจะตื่นไม่ทันจุนจุนไปแปรงฟันเลยลูก
แบบเพิ่งตื่นอะแบบนึงใช่ไหมอะแบบ morning จ้ะจุนจุน morning ค่ะ
จูนหันหน้ามันหน่อยเอาแม่โมนาก็ใจเย็นๆดีเลยยังไม่ถึงเวลาทำงานอ่ะลูก8 โมงสิคะ อย่าพึ่งใจเย็นๆล่มๆน้องจูน น้องจูน
อะไรเรียกทำไม อาจารย์เรียกพี่ทำไมแต่เช้าโอ้แม่ฉี่อ่ะ พี่แม่ฉี่ฉันหน้าเลยอ่ะโอ้ยแม่ฉี่แต่เช้าเลยอ่ะ
ยังไม่ค่อยเลยเท่าไหร่นะคะว่าน้องเพิ่งตื่นพี่ก้าว พี่เบียร์บอกกินก็จุนกินสามตะกร้าแอดเลยไปทำงานช่วยจุนไง
ก็ไปพยายามแล้วเหมือนกันนะเนี่ยพยายามสุดๆเลยอ่ะก็บอกว่าให้ใส่ตะกร้าละลูกอ่ะ
พี่แพทได้มังคุดแล้วนะพี่แพทขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่อึ่งบอกว่า เดี๋ยวจะส่งอะไรมาให้จุนนะเห็นแม่อึ่งบอกอะ แม่อึ่งบอกอะลูก พี่กุ๊กก็จะ
ส่งอะไรมาไม่รู้อ่ะ แบบรอกินเลยอ่ะแบบพี่รอกินเลย รอกินเลย
เนี่ยขนาดแม่ จุนนะจุนนะเนี่ยขนาดตอนเช้าๆแม่ยังมาดูจุนอะ <laughs> พี่สุกัญญาสวัสดีค่ะวันนี้มาเช้าเลยพอดีเดี๋ยวตอนสายหนูต้องไปทำงานข้างนอกค่ะก็เลยว่าเอ้ยแม่รอหลายวันแล้ว
ใช่พี่ก็รอหลายวันแล้วอ่ะพี่รอแอคทุกวันเลยอ่ะแอคก็แบบไม่มาทุกทีอ่ะพี่ก็แบบเหงามากวันไหนนะอาบน้ำอ่ะจะอาบน้ำให้พี่อ่ะพี่ก็แบบอยากให้แอคมาไลฟ์มากเลยแต่ว่าแอคก็ไม่ว่ามาไลฟ์อ่ะแบบไม่มีใครเคยเห็นพี่ตอนสะอาดเอี่ยมเลย
อ๋อจุนเคยสะอาดเอี่ยมเลยนะแม่ ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยลูกช้างตัวเนี้ย
ไม่ธรรมดาหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นลูกช้างที่น่ารักไม่ต้องมีความธรรมดาแล้วก็ต้องมันก็ต้องพิเศษนิดนึง
จะเดินไปกินนมแม่ก็ไปสิทำไมต้องเดินเหมือนกล้าๆกลัวๆไม่เข้าเต้าสักทีอะจุน
อะคันแป๊บนึงคัน มันคันอะ อะไรอะ เอ้ยขอไปกินนมแม่ก่อนแป๊บนึง
ข้อเขาจะลกนิดนึงเอาไม่กินเหรอ
ไม่กินพี่โตแล้วจะไปทำงานแล้วเนี่ยเปิดประตูให้หน่อย จริงๆเปิดประตูให้หน่อย ก็ขอเปิดประตูให้หน่อย
คันเอ้ยคันขา
คัน แอบมาเกาให้หน่อยสิ
นั่น
แอบมาเกาขาหน่อย
ไม่น่าจะได้เกาละทรงเนี้ยน่าจะได้เป็นคู่กรณีกันแหละถ้าไปเกาตรงนั้นน่ะ
โอ้โหเสียงรถไฟฟิวมากเลยอ่ะเสียงรถโคตรดังเลย โอ้โหดังมากเลยอ่ะบูนไปเลยอ่ะทำไมนะ ทำไมพี่ไม่ได้ออกไปทำงานทันทีเนาะ เช้าเช้าอย่างนี้อากาศดีฉุด
เช้าเกินพระขวัญแล้วเขากินข้าวกินน้ำกันอยู่แต่เขาจะมาเก็บ ข้อก่อนเนี่ยสวัสดีค่ะพี่ขวัญ
หนูจืดแล้วหนูจืดบอมปออาชิอาชิอาชิ
เหมือนว่าจะเดินไปหาจุนจุนยังไงเดินไปไม่ได้
อาเชอะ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 เลยอ่ะ
คิดถึงจนพี่โบบอกคิดถึงจุนจุน
อาจุนหนูก็คิดถึง แอบไม่ยอมขึ้นไหลให้เลยอ่ะแอบแบบว่านัดทุกวันเลยอ่ะแอบก็ไม่ยอมมาขึ้นไหลแบบหนูเหงามากเลย
โอ้โหฟ้องเลยแอดก็เหงานะจุนนี่
จะฟาดแอดด้วยอันนี้เลยอ่ะ จะฟาดจะจงข้าวโพดเลยเอาให้แฉก
แอดเลิกงานดึกลูกทำอะไรก็มองไม่เห็นจุนเพราะจุนเริ่มตัวเก่าและหลังๆอ่ะ
มันจะตัวเก่านะ นี่ก็สะอาดสุดๆแล้วนะแต่ว่าแบบฝนตกไงแล้วพอฝนตกปุ๊บก็ ทำยังไงล่ะก็ทำอะไรไม่ได้เลยพอฝนตกก็ต้องเล่นน้ำฝนอย่างเงี้ย โอ้ยเอากินยาก่อนแป๊บนึง
ทำไมไม่เดินไปกินนมแม่อะหมดจุนจุนนมแม่มันอาจจะเหี่ยวแล้วน่ะลูก
พี่โตแล้วพี่ไม่กินหรอก พี่โตแล้ว
เดี๋ยวพี่จะอดนมเร็วๆนี้นะถ้าพี่ไม่กินนมแม่อะ
อะไร พูดอย่างนี้ได้ยังไง
อันนี้
อาชีพอาชีพอาชีพ อาชีพ
ทำอะไรอ่ะ
ก็จะทำผมเหมือนป้ากี้ไงเช้ามาก็ต้องฉวยชึบ เฮ้ยมันเยยไปไหนไม่รู้อ่ะมันไม่ขึ้นหัว
ต้องโยนเบาๆลูกเห็นไหมนะเมื่อกี้ก็เตรียมผมแล้วแม่มานานเอาใหญ่เลยเตรียมใหญ่เลยลูก จุนจุนได้ยังสมผมอ่ะ
พยายามอยู่อย่าแป๊บเดียวแป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงเราจะชงก่อนแป๊บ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 นึงนะไม่ใช่อะไร อ่ะไออันนี้มันกินได้นี่ยัง
เอาใส่หัวติเครื่องหัวใส่เลย จะได้เลิศเลิศเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยเร็วเราจะเป็นคนเลิศ คุณแม่ก็เลิศคุณป้าก็เลิศ
หนูก็เลิศใช่ไหม
เลิศที่สุดจุนจุนน่ะ แต่หนูไม่เอาเครื่องหัวใส่แล้วลูก
มันอะไรเกินอ่ะ
รอแป๊บนึง แล้วรอก่อน
อะไรก็ได้
ป้าถอนหายใจแล้วลูก
อาชิบอาชิบ
เอาเครื่องหัวอ้าวทำไมกินล่ะเธอ
หิว หนูหิว หิวมากเลยอ่ะ
ดูเด้อเอาใส่หัวเลยกำนั้นอ่ะเอาใส่เลย
ไอชิบเอ๊ะสวยยังโอ้สวยสวยไหมเอ๊ะสวยโอ้ยมันเยอะเกินว่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สวยมากเลยจุน เอาเดี๋ยวเอาฮึบ ฮึบ
ฮึบยังไงฮึบ มันฮึบไม่ได้อ่ะเอ้ยง่วงมันไม่ค่อยทำงานตอนเช้าอ่ะเอ้ยโอ้ยอะไรวะ มันได้แค่นี้อ่ะ มันหยิบไม่ขึ้นเลยไอเชือบ ไอเชือบโอ้ย มันหยิบไม่ขึ้นอ่ะแบบพี่ไม่มีแรงเลยอ่ะง่วงไม่มีแรงเลย
มีละมีละ
ป้าช่วยยังป้าพี่ช่วยยังป้าคะพี่ช่วยยังคะ
ไอ้เนี่ยโอ้ยโยนเลยไปหน่อยนะเนี่ยจุนจุนอ่ะโยนเลยไม่พอโยนไปถึงหลังแล้วล่วงไปแล้วด้วย อ้วนด้วยตัวเก่าด้วยแต่มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะ แต่ไม่อยากเข้าใกล้น้องค่ะเพราะว่า ช่วงนี้แอดทำงานนอกสถานที่เยอะ คิดถึงจะไปเดินรับลูกค้าดีไหมจูน
มันไม่มีลูกค้านะตอนเช้าอ่ะ
ตั้งตัวไม่ทันมาช้ามาตกใจเลยใช่ไหมพี่
อ้อจะขอลอดช้างป้าเอาเลิกเอาใช้ก่อนนะแป๊บนึงนะ
โอ้ยแม่ตกใจแล้วจูน
หนูก็ไม่โอ้ยหนูก็ไม่อยากจืดหรอกแต่ว่าแอดจะเดินมาน่ะเดินมาทำไมก็มายุก็จะตกใจหมดเลยอะตกใจมาก
เลยจุนจุนต้องเป็นกำลังใจให้แม่แอลของหนูมากๆนะคะสวัสดีค่ะจุนจุน ใช่ต้องเป็นกำลังใจโอ้ยจะร้องไห้ พี่อุ้มมีรอยหิมะสวัสดีค่ะอุ้ยไม่ได้อ่านชื่อพี่นานมาก
แล้วนอนต่อดีมันเนี่ยหนูอะ หนูเอาง่วงด้วยอะมันยังไม่ถึงเวลาตื่นเลยอะ แล้วแอร์ก็เดินมาโอเค อากาศก็กำลังดีฮะชึบ อะชึบโอ้ย โอ้ยไม่ก็แค่แบบนอนเฉยๆโอ้ยมันหนักอะ
เรานอนต่อหรือไงน่ะปิ้งมังคุดคนกินได้นะ
ได้เลยหนูไม่อยากแบ่งให้แอร์กินหนูกินคนเดียวได้แล้วปะ
เขาก็แบ่งให้แอดเนาะพี่พันนีสวัสดีค่ะพี่วิภาวันพี่วาสนาสวัสดีค่ะ พี่ปองสวัสดีค่ะแม่จะแบบตั้งตัวไม่ทันกันนิดนึงเพราะว่าอะไร น้องมาช้าแม่มีเด็กจะนอนต่อแล้วเขาง่วงไง
ไม่ได้นอนหนูไม่ได้นอนอะชึบ ฉันนอนอยู่ชี้หน้าเลยหนูไม่ได้นอนฉันหน่อยเนี่ย หนูก็แค่นั่ง
ไหนดูตาดิตาเป็นไรหรือเปล่า
คันมากเลยอ่ะเนี่ยคันตรงเนี้ย
เดี๋ยวล้างให้เดี๋ยวล้างให้
เอาขอนอนก่อนได้ไหมอ่ะ
นอนได้
ไอ้หนูนอนได้ใช่ไหม
นอนได้นอนเลยลูกมันยังไม่ถึงเวลาเนาะ
ก็ได้นะ
ก็อยากรู้คอขี้ใครเขอะเลยมันอะจุนอะ ดูที่ตรงคออะดำปื้อ <laughs> เป็นช้างที่คอดำมาก
พูดอย่างนี้เหรอฉันได้ยินเธอพูดนะแอด ฉันได้ยินนะ เฮ้ยไม่นอนแล้วถ้าจะชูมอยู่ขนาดเนี้ยหนูเห็นนั่นน่ะ ชี้หน้าเลยเอาไงเอาไงมาจี้มาจี้มาเลย มาเยอะเนี่ยคันตาตรงนี้มาเลยอ่ะ
พยาธิมั้งจุน
ไม่ใช่ มัน
อ้าวนอน